เป็นความจริงหรือลองหลอกผีเอ้ย
จริงทุกอย่างเลยพี่
อย่าไปบอกผู้อื่นให้หวนหูข่าวนำเด้อ
ว่าแน่แหละเนาะ
พิมพ์บ่ได้เสียหายคือความเพิ่นว่าดอกอาย
นวลพี่เหมยสร้างตายทั้งตัวนี่สิเอาใบบัวมาปิดมันคือสิบ่มีดอกทางที่ดีน่ะไอ้ว่า พิมพ์ฝ่าแต่งการแต่งงานสากสินเรื่องละพิมพ์
สิไปแต่งกับไผละอายก็มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ
พิมพ์เอ้ยว่าเพื่อนผู้หักผู้มักนวลพิมพ์น่ะก็มีกันอยู่เบิดบ้านเบิดเมืองอะละพิมพ์ โดยเฉพาะนะพิมพ์มีข่าวผู้หนึ่งรอรอแอบมักนวลพิมพ์มาตั้งแต่หน่อยเท่าใหญ่ผู้ได้พิมพ์มื้อนี้กับมาน้ำอายอยู่เดี๋ยวไอ้ที่สิให้เบิ่ง
อุ้ย
เขาประกล้าเว้าซื่อๆโอ้ยืนอยู่ไกลๆเห็นไปรอๆขาวๆแม่
รอจะบัก เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยบ่เนี่ยบางดาวหัวเผาปอบรอนนี่เดี๋ยวบางนาปานม่อนนอนสามบักฮามึง
เฮ้ย
ถึงเป็นลูกเขยกูจะไหนกูเอาหนี
ดูตาได้ไหมดูดูดี
โอ้ย เอาเบิ้งไหมเบิ้งไหมพูดยืนไกลๆล่อๆดังลงลงเสือสีผ้าผ้าเอ็นละไป
เฮ้ยหามึง
เอา
นี่เจ้าของ
ไอ้สุดชัยนี่ล่ะพิมพ์
พิมพ์เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นทั้งสี่สิเป็นความจริงกับบ่เป็นความจริงก็ตาม เพื่อเอานาวตาลูกเต้าไว้ เอานาวตาพ่อไว้แม่นมันถึงมาตัวพอกับตังแม่นจังไดก็ให้ลูกตัดสินใจสิแต่งเนื้อแต่งแต่ส่วนมันก็เหมือนว่านี่เมียก็คือสิร้องแต่ก่อนอันเรื่องนี้ขอให้ลูกตัดสินใจเองกูบ่มาบักนี้
ๆแน่
ตัวมักเว้าเอานี่กูบ่จัดงานให้สู้เด้อสู้สิเอากันสู้เอาโลด
แกบ่มากลูกลูกสาวเข้ามา
บ่จัดงานให้
วินมึงเข้าใจบ่
โอ้ยมึงอย่าว่าวินวินเลยตอบกูเป็นพ่อมึงคนนี้
เอาพิมพ์บ่เพื่อนเขานี่ก็แอบมักเจะของมาตั้งแต่หน่อยเท่าใหญ่พุ่นละพิมพ์
บอกเขาเขา
เอาถ้าบ่เห็นคำเหมือนน่ะ มันมาวนๆเสียๆอยู่ เขาก็เลยเสียสละให้กับน้องสนอก แต่ว่าอายก็บ่เคยคิดเคยฝันเลยว่า มันสิกล้าเฮ็ดกับนวลพิมพ์ได้ถึงกับขนาดนี้ แต่เมื่อว่ามันได้เห็นถึงคำขนาดนี้แล้ว ไอ้สุดใจก็พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างแทนน้องไส้และละพิมพ์
ไอ้สุดใจ
ครับผม
ท่านพิมพ์ตกลงรวมความหลังอย่าผมเครียดเด้อ
พวกผมเครียดดอก
หากบ่จริงดังเว่าเขาแกล้งให้เสื่อมเสียซื่อๆดอก
จะสันติ
ท่านไอ้สุดใจสัญญาใดนะมื้ออื่นเช้าไปบอกพ่อกับแม่มาขอได้เด้อ
บุ้ยเหมือนสาวได้บ่
จ้า
ใจ
อุ้ยมาบอกถึงใจแท้
คอยสิเอากับหมาตัวใดบัดนี้
โอ้ย เจ้า.